สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวตึงปทุมราชครับ ใครต้องการงัวทองราคาถูกครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับพี่น้องครับ ลูกสองในทองครับประมาณนี้ครับ ตรวจทองให้เรียบร้อยนะครับเด้อของดีราคาถูกครับ สนใจโทรมาทักไลน์มาได้ครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับ ลูกตัวใหญ่แล้วนะครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับแม่นี่ครับ งัวราคาหลักหมื่นครับทองอีกต่างหากครับพี่น้องครับ ซื้อไปไว้บ่มีผิดหวังครับบ่ขาดทุนบ่ลุบแน่นอนครับเอาไปปล่อยใส่ลูกเขาครับช่วงนี้ครับ ลูกเขากำลังปงครับตามทงไฮ่ทงนาครับอยากได้งัวราคาเบาๆครับ ไปปล่อยทิมไว้ครับ ทิมไว้เล่นๆก็เห็นจังน้อยก็ได้ลูกครับพี่น้องครับได้ลูกได้งัวน้อยครับ มีกำดอกกำไรขึ้นมาครับพี่น้องครับงัวก็ถูกอยู่แล้วครับตัวนี้ครับแถมทองอีกต่างหากครับ บ่แม่นลาดบ่แม่นซี่ครับตัวนี้ครับกลางอยู่ครับ กลางๆครับตัวนี้ครับ นมสีเต่าครับทกถอนประกันให้นะครับเด้อสนใจโทรมาแอดไลน์มาก็ได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับ ไก่ทรงไห้ไก่ทรงไห้ครับ โทรมาเลยครับ กีบเล็บขอเท่างามครับบ่มีปัญหาครับหางยาวลากดินครับ ว่าหูนิสัยดีเป็นตะเลี่ยงครับ เข้าเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ให้ครับพี่น้องครับ อยู่นี่ไม่ต้องห่วงครับเปลี่ยนเข้าให้ได้ครับ บ่มีปัญหาครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้แล้วฟ้าวตัดสินใจครับงัวทองราคาถูกครับพี่น้องครับงัวหลักหมื่นทองอีกต่างหากครับ อุ้ยครับหายากครับช่วงนี้ครับ โทรมาเลยครับพี่น้องครับสนใจครับเดี๋ยวจัดส่งให้แน่นอนครับฮอดคอกฮอดลักครับเก็บเงินปลายทางพุ่นละครับว่าแต่บอกซื้อที่อยู่มาครับ เดี๋ยวบ่ตึงจัดส่งให้เองครับบ่มีปัญหาครับ เอาช่วงนี้เบิ่งงัวไปก่อนครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาครับฟ้าวตัดสินใจด่วนครับ งัวท้องราคานี้ครับพี่น้องครับน่าสนใจครับ เอาไปปล่อยทิ้งไว้นำหมู่ก็ได้นะครับเด้อ ทิ้งไว้นำหมู่เดี๋ยวก็ออกลูกออกเต้าเองครับ หมื่นเจ็ดนึงครับพี่น้องครับน่าสนใจครับโทรด่วนครับโทรด่วนครับ หนังหนาดีสดดีครับ บางหันเพิ่นได้ลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับลูกต่อมานี่เป็นตัวเมียครับ เป็นตัวเมียครับในท้องเป็นตัวเมียครับ ผลนะครับโพนนี่ดีครับท้องใหญ่ๆครับ พ่วงหางยาวๆครับ เม็ดสีดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม